บัตรผ่านทัวร์ฟีเจอร์ใหม่ที่จะเปิดตัวในกิจกรรมเส้นทางสู่อิชชูนะครับ โดยถ้าใครได้ดูคลิปรายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรมเส้นทางสู่อิชชูไปแล้วนะครับ เพื่อนๆคงรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเจ้าบัตรผ่านทัวร์เนี่ยเราจะได้รับฟรีอัตโนมัติในกิจกรรมเส้นทางสู่อิชชูนั่นเอง ซึ่งเจ้าบัตรผ่านทัวร์คืออะไร แล้วมีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ เริ่มกันที่บัตรผ่านทัวร์คืออะไรนะครับ เจ้าบัตรผ่านทัวร์นะครับก็คือ track ความคืบหน้าแบบจำกัดเวลาในระหว่างกิจกรรม Pokémon GO Tour อิชชูทั่วโลกนั่นเองนะครับ โดยจะมาในรูปแบบของการเก็บแต้มทัวร์เพื่อปลดล็อกรางวัล เพิ่มระดับแล้วก็โบนัสอีเวนต์นะครับ ซึ่งในเกมอื่นๆเนี่ยเขาก็มีระบบแบบนี้แล้วนะครับ ให้เราเก็บแต้ม โดยจะมีเงื่อนไขต่างๆ กำหนดว่าเราจะได้แต้มเท่าไหร่เท่าไหร่ จากการทำกิจกรรมแบบไหนนะครับ แล้วเมื่อเราทำได้แต้มถึงตามที่กำหนด เราก็จะถูกเลื่อนขั้นไปสู่เลเวลต่างๆ และในเลเวลต่างๆ ก็จะมีของรางวัลที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งใน Pokémon GO นะครับ ก็ได้เอาระบบนี้เนี่ยเข้ามาใช้ในกิจกรรม Pokémon GO Tour อิชชู นั่นเอง โดยบัตรผ่านทัวร์นะครับ จะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆล็อกอินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เวลา สิบ โมง ก็จะได้รับบัตรผ่านทัวร์โดยอัตโนมัติ ซึ่งระยะเวลาในการเก็บแต้ม และก็เลื่อนระดับนะครับ จะสิ้นสุดในวันที่ สอง มีนาคม เวลา หก โมงเย็นนะครับ และจะสามารถรับรางวัลที่ปลดล็อกในแต่ละระดับของบัตรผ่านทัวร์นะครับ ได้จนถึงวันที่ เก้า มีนาคม เวลา หก โมงเย็น ดังนั้นนะครับ อย่าลืมรับของรางวัลก่อนที่รางวัลมันจะหายไปนะครับ หลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับ ว่าทำไม Pokémon GO ถึงให้บัตรผ่านทัวร์ฟรี เพราะแบบไม่ฟรีก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถซื้อแบบไม่ฟรีในเวอร์ชันเสียเงิน ซึ่งจะเรียกบัตรผ่านทัวร์นี้ว่าบัตรผ่านทัวร์ Deluxe นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆซื้อบัตรผ่านทัวร์ Deluxe จะได้รับรางวัลที่อัปเกรดขึ้น ความคืบหน้าที่เร็วยิ่งขึ้น และที่สำคัญจะได้รับการเผชิญหน้ากับโปเกมอนมายาอย่างวิกทินี่ทันที ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะเคยจับเจ้าวิกทินี่มาก่อน แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อบัตรผ่านทัวร์ Deluxe ก็จะได้รับวิกทินี่ไปเลยทันทีนะครับ ซึ่งบัตรผ่านทัวร์ Deluxe นะครับ จะสามารถรับรางวัลได้ทั้งบัตรผ่านทัวร์ฟรี และก็บัตรผ่านทัวร์ Deluxe เลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถซื้อบัตรผ่านทัวร์ Deluxe ได้ทุกเมื่อ และเมื่อเพื่อนๆซื้อบัตรผ่านทัวร์ Deluxe แล้ว สามารถย้อนกลับไปรับรางวัลระดับที่ปลดล็อกไปแล้วก่อนหน้านี้ได้ด้วย และของรางวัลที่น่าจะอัปเกรดแบบสุดๆเลยนะครับ สำหรับบัตรผ่านทัวร์ Deluxe นะครับ ถ้าไปถึงระดับสูงสุดจะสามารถรับไอเทมใหม่อย่างเครื่องรางนำโชคได้ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ของรางวัลจากบัตรผ่านทัวร์ Deluxe ก็จะหมดอายุในวันที่ เก้า มีนาคม เวลา หก โมงเย็น เช่นเดียวกับบัตรผ่านทัวร์ฟรีเลยนะครับ ดังนั้นอย่าลืมรับของรางวัลก่อนที่รางวัลจะหายไปนะครับ มาถึงสำหรับการเก็บแต้มทัวร์นะครับ พอเราได้บัตรผ่านทัวร์นะครับแบบฟรีๆมา ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีคะแนนเลยนะครับ แต่รางวัลแรกจะถูกปลดล็อกนะครับ นั่นก็คือไอเทมอวตารเสื้อยืด Go Tour ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าอยากปลดล็อกระดับถัดไปนะครับ ก็ต้องเก็บแต้มทัวร์นั่นเอง โดยมี สอง วิธีนะครับที่เราจะสามารถเก็บแต้มทัวร์ได้นะครับ วิธีแรกนะครับ ก็คือตามอีเวนต์ต่างๆ เช่นการจับโปเกมอน การตีบอส และการฟักไข่นะครับ จะทำให้เราได้แต้มเล็กน้อยนะครับ ซึ่งจำนวนแต้มนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำกิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ยิ่งทำมากก็ยิ่งได้รับแต้มมากขึ้นเท่านั้นนะครับ และวิธีที่สองนะครับก็จะทำให้เก็บแต้มได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งมาในรูปแบบของภารกิจประเภทใหม่ที่เรียกว่าภารกิจบัตรผ่านนะครับ ซึ่งเมื่อเราทำเสร็จสิ้นนะครับ จะได้รับแต้มที่มากขึ้น และทำให้เลื่อนระดับได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โดยภารกิจบัตรผ่านนะครับ จะถูก refresh ทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เวลา สิบ โมง จนถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เวลาเที่ยงคืนนะครับ ส่วนในช่วงกิจกรรม Pokémon GO Tour อิชชู ทั่วโลกนะครับ ภารกิจบัตรผ่านจะ refresh ให้ทุกชั่วโมงเลยนะครับ ตั้งแต่ สิบ โมงเช้าไปจนถึง ห้า โมงเย็นในแต่ละวันเลยนะครับ การเพิ่มระดับนะครับ เมื่อเราเก็บแต้มทัวร์ เราจะเห็นว่าตัวเองเนี่ยคืบหน้าผ่านระดับต่างๆ ของบัตรผ่านทัวร์ไปที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ซึ่งระดับนะครับจะมีความสำเร็จขั้นรองและความสำเร็จขั้นใหญ่ด้วยนะครับ ซึ่งระหว่างทางเราจะปลดล็อกรางวัลเล็กๆ เช่นการเผชิญหน้ากับโปเกมอน ลูกอมโปเกมอน หรือมอนสเตอร์บอลและไอเทมอื่นๆนะครับ แต่ถ้าเราถึงความสำเร็จไม่ว่าจะขั้นรองหรือขั้นใหญ่นะครับ อาจจะมอบรางวัลที่ใหญ่ขึ้น เช่น สติกเกอร์ ไอเทมอวตาร หรือแม้แต่การเผชิญหน้ากับโปเกมอนพิเศษ โดยทุกครั้งที่เราไปถึงความสำเร็จขั้นใหญ่นะครับ โบนัสสำหรับอีเวนต์ในกิจกรรม Pokémon GO Tour อิชชู ทั่วโลกก็จะเพิ่มตามระดับความสำเร็จของขั้นของเรา โดยเมื่อเราไปถึงระดับ สอง นะครับ เราจะได้ เอ็กซ์ พี จากการจับ หนึ่งจุดห้า เท่า ระดับ สาม เราจะได้ เอ็กซ์ พี จากการจับ สอง เท่า และเมื่อถึงระดับ สี่ นะครับ เราจะได้ เอ็กซ์ พี จากการจับถึง สาม เท่าเลยนะครับ ซึ่งสำหรับเทรนเนอร์ที่มีบัตรผ่านทัวร์ฟรีนะครับ เมื่อไปถึงความสำเร็จขั้นสุดท้าย จะได้รับรางวัลเป็นการเผชิญหน้าพิเศษกับโซรัวนะครับ ซึ่งโซโรตัวนี้เนี่ยพิเศษยังไงนะครับ เพราะว่ามันมีพื้นหลังพิเศษในทีมเทรนเนอร์ผู้หนึ่งที่มีผมสีเขียวจากเขตอิชชูนั่นเอง ซึ่งเจ้าโซโรตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆโชคดีอาจเจอตัวสีแตกต่างก็ได้ และสำหรับคนที่ถือบัตรผ่านทัวร์ Deluxe นะครับ นอกจากจะได้รับโซลัวแล้วนะครับ ในฝั่งบัตรผ่านทัวร์ Deluxe ความสำเร็จขั้นใหญ่สุดท้าย จะมอบรางวัลเป็นไอเทมใหม่อย่างเครื่องรางนำโชคนั่นเอง มาถึงรายละเอียดสุดท้ายนะครับ เรียกได้ว่าเป็นไอเทมใหม่ และน่าจะเป็นไอเทมที่ทุกคนก็อยากได้นะครับ นั่นก็คือไอเทมอย่างเครื่องรางนำโชคนั่นเองนะครับ โดยเจ้าเครื่องรางนำโชคนะครับ จะถูกเปิดตัวเป็นรางวัลสุดท้ายในบัตรผ่านทัวร์ Deluxe ของกิจกรรม Pokémon GO Tour อิชชูทั่วโลกนั่นเองนะครับ ความพิเศษของเครื่องรางนำโชคเนี่ยใช้ยังไงนะครับ เครื่องรางนำโชคนะครับเป็นไอเทมแบบใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ โดยมันนะครับสามารถเปลี่ยนเพื่อนหนึ่งคนจากรายชื่อเพื่อนของเราที่ต้องเป็นเพื่อนสนิทอย่างน้อย แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนแท้ ซึ่งจะเปลี่ยนเพื่อนคนนั้นให้กลายเป็นเพื่อนนำโชค ซึ่งตัวเครื่องรางนี้นะครับจะเปลี่ยนสถานะของเราและเพื่อนให้กลายเป็นเพื่อนนำโชคซึ่งกันและกัน ซึ่งจะทำให้ครั้งต่อไปที่เราแลกเปลี่ยนโปเกมอนกัน จะทำให้โปเกมอนทั้งสองตัวที่แลกนั้นกลายเป็นโปเกมอนนำโชค ซึ่งหลังจากที่แลกเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ สถานะเพื่อนนำโชคก็จะหายไปทันที แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าไอเทมนี้เนี่ยมีอายุใช้งานในช่วงเวลาที่จำกัดนะครับ เพื่อนๆจะต้องใช้ไอเทมเครื่องรางนำโชคเนี่ยภายในวันอาทิตย์ที่ เก้า มีนาคม เวลา หกโมงเย็นนะครับ ไม่งั้นแล้วก็ไอเทมเครื่องรางนำโชคนี้ก็จะหายไปในทันทีเลยนะครับ ซึ่งเจ้าเครื่องรางนำโชคนี้นะครับไม่สามารถใช้เครื่องรางนำโชคกับเทรนเนอร์ที่เป็นเพื่อนนำโชคอยู่ด้วยแล้วนะครับ และที่สำคัญการใช้เครื่องรางนำโชคไม่ได้เปลี่ยนระยะทางที่สามารถทำการแลกเปลี่ยนได้นะครับ เรายังจะต้องแลกเปลี่ยนกับเพื่อนที่อยู่ใกล้กับเราเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเราไม่ต้องการให้เทรนเนอร์คนอื่นใช้เครื่องรางนำโชคกับเรา เราสามารถปิดใช้งานสิทธิ์นี้ได้ที่หน้าตั้งค่าเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับฟังก์ชันใหม่ของทาง Pokémon GO การเอาระบบบัตรพาสเข้ามา ซึ่งไม่แน่นะครับในกิจกรรมใหญ่ๆอื่นๆเนี่ยอาจจะมีระบบบัตรผ่านเนี่ยเข้ามาด้วยเหมือนกัน ซึ่งสำหรับผมนะครับผมคงต้องตัดสินใจอีกทีว่าจะซื้อมันดีหรือเปล่า เพราะถ้าผมเก็บแต้มทัวร์ไม่ถึงระดับสูงสุดเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เครื่องรางนำโชคก็ได้ ซึ่งถ้าใครจะซื้อก็คิดดีๆนะครับว่าจะทำทันหรือเปล่า และที่สำคัญเครื่องรางนำโชคเนี่ยเป็นไอเทมที่มีวันหมดอายุนะครับ ลักษณะคล้ายกับบอลซาฟารีในกิจกรรม Pokémon Go Wild Arena เลย ที่เมื่อถึงกำหนดเวลาไอเทมนั้นก็จะหายไปจากกระเป๋า แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง กับฟังก์ชันใหม่ บัตรผ่านทัวร์นี้ คิดว่าจะซื้อกันหรือเปล่า หรือว่ายังจะเป็นสายฟรี ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ